ท่านพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท <coughs> ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องทานบารมีต่อไป แต่ความจริงเรื่องทานบารมีเนี่ยนะครับ ถ้าจะปล่อยผมพูด ผมคิดว่าผมจะพูดตั้งแต่วันนี้ไป อีกร้อยปีไม่จบ เรื่องทานบารมีนี้ไม่จบแน่ ก็ขอจบคันคัดเศษนี้ก็แล้วกัน แต่ไม่ใช่หน้านี้นะต้องเป็นหน้าสอง รวมความว่าทานบารมีที่มีสามคัดเศษ แต่ก่อนที่จะพูดถึงทานบารมี ก็ขอย้ำอีกนิดหนึ่ง จะหาว่ากวนใจเลย ต้องขออภัยนะครับ ท่านที่นั่งฟังอยู่นี่ถ้าคิดว่าผมกวนใจแล้วก็ขอประทานอภัยด้วย ความจริงก็พูดด้วยความหวังดีด้วยกัน นั่นก็หมายความหาทางตัดอบายภูมิกันเสียก่อน เราอย่าประมาทตัวเองว่าเราเป็นพระ เป็นพระเป็นเณรนี่ความจริงพระเณรนี่นิยมลงนรกมาก เวลานี้ญาติโยมพุทธบริษัท ที่ท่านฝึกมโนมยิทธิได้ไปเจอพระเจอเณรที่ท่านเคยเคารพมาในอเวจีมหานรกบ้าง แล้วก็ในโลกันตนรกบ้าง สอบสวนและได้ความว่าไม่เคารพในพระวินัย ใช้เอาเงินของวัดไปใช้บ้างตัดต้นไม้ของวัดเอาไปขายเสียบ้าง เอาของวัดไปขายบ้าง เยอะแยะ แล้วก็มีมีมีอยู่ท่านสองสามท่าน <coughs> ที่เขาไปพบกันนะไม่ใช่ผมพบ เขาทำเขาพบกันเขาบอกว่าท่านพวกนี้ดัดแปลงคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่าซ้ายเขาไปขวาว่าขวาเขาก็ไปซ้ายพระพุทธเจ้าว่ามีสวรรค์มีนรกเขาบอกไม่มี ไม่มีหรอกสวรรค์นรก มันเกิดตายจากชาตินี้แล้วก็สูญไปเลย ไปเจอที่ไหนเจอในโลกันตนรก เวลานี้นะญาติโยมท่านมีความรู้อย่างนี้เดิน เราเป็นพระเป็นเณรต้องระมัดระวัง อายท่านบ้าง ฆราวาสเขามีเวลาน้อยมีภาระมาก แต่เขาทำได้ แต่เราถ้าเป็นพระมีเวลามาก แม้แต่บวชเจ็ดวันเนี่ยยังมากกว่าฆราวาสที่เขามาฝึกเลย เขามาฝึกกันวันสองวันอย่างช้าที่สุดวันที่สามเขาเอาไปกินแล้ว เขาทำกันได้แล้วเขาไปท่องเที่ยวกันได้แบบสบายๆเขากล้ายืนยันกล้าพูด ถ้าพวกเราห่มผ้ากาสาวพัส ทำอย่างเขาไม่ได้ ผมว่าเอาหัวไปซุกตุ่ม ตุ่มขี้ดีกว่า เอาห่มผ้ากาสาวพัดให้คนขั้นพ่อขั้นแม่มาไหว้คนจะอายท่าน เวลานี้เด็กเล็กถึงแก่ทำก็ได้เยอะ นี่เป็นความดีของท่านไม่ใช่ความดีของผม ความดีของทุกคนที่ทำได้ ท่านบำเพ็ญบารมีกันมาดีแล้ว เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถ้าไม่ได้เหมือนท่านก็น่าอายมาก ผมว่าไม่ควรห่มผ้ากาสาวพัส เป็นว่าจิตจิตที่เราจะหนีอบายภูมิก็คือหนึ่ง พูดกันทุกวัน คนจะรำคาญนะไม่ลืมความตาย คิดว่าจะตายวันนี้ไว้เสมอ สองยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเคารพท่านในความจริงใจปฏิบัติตามคำสอนของท่านอย่าดัดแปลงแก้ไขอย่าหลีกเลี่ยง สามทรงศีลให้บริสุทธิ์ตามสภาพฆราวาสสำคัญที่ศีลห้า แล้วก็สี่จิตมุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานวันนี้ขอพูดจะย่อเท่านี้นะ ต่อมาก็มาพูดกันเรื่องทานทานบารมีให้ยังไงมันถึงจะเต็ม ผมพูดมาที่ยาวบางคนจะรำคาญ แต่ก็ไม่เป็นไร เราคุยกันภายในนี่นะ แล้วก็เราไม่ได้หวังซื้อหวังขาย ที่คุยแล้วก็บันทึกเสียงไว้ก็เพราะว่าเสียงนี้มันจะได้ไม่ต้องพูดบ่อยๆผมก็แก่แล้วใครสงสัยก็ฟัง ที่อย่าลืมว่าทานที่ผมพูดมานี้มันยังไม่จบ แต่ผมก็จะพยายามจบซะก่อนท่านก็ค้นคว้ากันต่อไปก็แล้วกัน สำหรับญาติโยมพุทธบริษัท ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมด ได้ทิพกุยานบ้างอตีตังทยานอนาคตังทยานปุพเพนิวาสานุตยาน และปัจจุปนังสยานยถากรรมุตายาน เจโตวิริยานเจโตวิริยานท่านได้กันหมดแล้ว ผมเองก็หวาดหวาดโยมเหมือนกันนะ โยมที่นั่งนี่ยิ้มยิ้มในความจริงอาตมาก็หวาดเหมือนกัน อย่าไปคิดอาตมาเดินพูดเลอเลิศประเสริฐไม่ใช่อย่างนั้น ยังแบกความเลวไว้ป้อแป้ มาพูดเรื่องทานบารมีกันก่อน อาการที่ทานบารทานบารมีจะเต็มมันเต็มอย่างนี้ <coughs> บารมีนี้ก็แปลว่ากำลังใจ ท่าน แปลว่าก็บารมีจริงๆถ้าตามศัพท์ก็แปลว่าเต็ม ท่านี้ผมไปโดนพระที่มีความรู้ รู้รู้ดีซะด้วย ท่านยันหน้าผมเข้าติ ท่านถามผมว่าบารมีแปลว่าอะไร <coughs> ผมก็แปลตามที่ผมเรียนมานะที่บารมีครูท่านสอนว่าเต็ม อย่าไปโทษครูผู้สอนผมไม่ได้นะครูต่างๆท่านสอนก็มาตามลำดับว่าเต็ม ท่านก็เดินย้อนออกบอกว่าถ้าอย่างนั้นทานบารมีถ้าจะทำให้เต็มจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าผมก็ไม่ตอบไม่ได้ท่านบอกว่าคุณแปลผิด เข้าใจผิดต้องเข้าใจตามนี้ทานนะต้อง ให้บารมีนะต้องแปลว่ากำลังใจเต็ม นี่เรามันแปลบกพร่องแบบนี้ ต้องแปลว่ากำลังใจเต็ม อย่างนกบินไปจะบอกคันธวาไปแล้วไม่ถูก คันธวาเขาแปลว่าไปแล้ว ต้องแปลว่านกบินไปแล้วเราต้องแปลว่าบินไปแล้ว มันถึงจะถูก อย่างเหี้ยคลานมามองดูคน โอโลเกตวามองดูแล้วไม่ถูกท่านบอกต้องโอโลเกตวาแหงนดูแล้วเห็นไหม แหงนมองดูแล้วก็ได้เหี้ยมันหน้าต่ำต้องเงยหน้าขึ้นมาแหงนหน้าขึ้นมาจึงเห็นหน้าคน อันนี้การแปลหนังสือของผมมันบกพร่องแบบนี้ มันถึงอีหลอกคลอกแคลกไม่จะคิดจะนึกว่าผมดีนะผมก็เลวมากยังมีความเลวอยู่เยอะ แต่ก็ค่อยๆสกัดความเลวทีเล็กและน้อยตามกำลัง <coughs> ชาตินี้ถ้าตายไปแล้วไม่ตกนรกก็บุญตัวแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกนรกตายแล้วจะไปไหนช่างมันเถอะ ทีนี้คำว่าทานบารมีจะเต็มต้องแปลว่ากำลังใจในการให้ทานสมบูรณ์แบบ จะสังเกตง่ายๆๆคือหนึ่งจิตใจของเรา มีความคิดไว้เสมอ ว่าพบบุคคลใดถ้าเขามีความทุกข์ และพบสัตว์ตนใดมีความหิวโหย ถ้าเราสามารถจะสงเคราะห์ได้เราจะให้ทันที จิตใจเราคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ <coughs> ไม่ใช่ว่าต้องให้กันดารต้องดูว่าเราจะลำบากไหมถ้าให้เนี่ย ให้ลำบากไม่ควร มันจะเกิดการเดือดร้อนผลทานจะมีให้แล้วเกิดเสียดายภายหลังไม่คิดว่าแม้ไม่ให้เสียก็ดี ให้ไปแบบนี้เราแย่อันนี้ไม่ควรเลย ต้องคิดว่าเราจะจะให้ให้สบายใจเรา <coughs> และอีกกำลังใจส่วนหนึ่ง คิดว่าทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ถ้าเขาไม่ให้เราด้วยความเต็มใจ เราจะไม่เอา เราจะไม่ออกปากขอใครถ้าไม่จำเป็นถึงกับชีวิต มันหิวจะตายจริงๆออกปากขอเขาได้ และต้องไม่เลือกอาหารที่เขาให้ ให้แบบไหนพอใจแบบนั้นข้าวเย็นข้าวแฉะกินได้หมด แต่ว่าถ้าป่วยไข้ไม่สบายมันจะตายจริงๆทุกขเวทนามันครอบงำไม่มีเงินจะซื้อยา ออกปากขอญาติโยมท่านได้ อันนี้ควรอย่างยิ่ง เป็นอันว่าเราควรจะปฏิบัติตามนี้ นี่อันดับหนึ่งนะ เรียกว่าอดใจไว้แล้วประการที่สอง จิตคิดจะให้ และไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครและเราก็ให้ในเมื่อมีโอกาส รวมความกำลังของใจเราเป็นสุข เมื่อคิดว่าจะให้โอกาสใดได้ให้ปลื้มใจ อยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาไม่มีจิตใจสบายมีความสุข มีความพอใจในฐานะที่เราจะพึงหาทรัพย์สินได้เท่าไรพอใจเท่านั้น ไม่คดไม่โกงใครหากินด้วยความสุจริตธรรม ถ้าการเป็นอย่างนี้ท่านถือว่า บารมีทานบารมีเต็ม และก็ไอ้การที่ ตอนนี้คนที่อยากจะให้ทานบำเพ็ญทานบารมีเนี่ย จะประกอบอาชีพไหม ต้องประกอบตามเดิม คนจนสามารถประกอบอาชีพสะสมให้รวยได้เขาไม่เรียกว่าโลภ ถ้าไม่คดไม่โกงใครแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ท่านเรียกว่าสัมมาชีวะ แปลว่าหาเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรม อย่าไปเข้าใจว่าคนที่เขามีทานบารมีเต็มเนี่ย เขาจะต้องไม่ทำมาหากินอันนั้นไม่ถูกเป็นอัตตกิลมถานุโยคเป็นการทรมานตนไม่มีผลเลย ต้องหากินคนค้าขายร้านชำ สามารถจะสร้างตัวตั้งห้างตั้งบริษัท ด้วยการหามาด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความชอบธรรมไม่คดไม่โกงใครอย่างนี้เป็นสัมมาชีวะ อย่าบอกว่าให้ทานบำเพ็ญทานบารมียังโลภโมโทสันตั้มตัวให้ร่ำรวยอันนี้ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่โลภจะไปว่าเขาถ้าว่าเขาเราเลว เขาไม่เลวก็ทำความดีแล้วว่าเขาเขาก็เราก็เลว การให้ทานให้เต็มต้องดูตัวอย่างพระเวสสันดร พระเวสสันดรตอนที่ให้สัตตดกมหาทาน ท่านให้เพื่อพระโพธิญาณจริงๆในตอนนั้นให้ทุกอย่างตามเท่าที่มีแต่ให้หนักมากอันนี้ผมจะมาอธิบายว่าอะไรบ้าง แล้วต่อมีทานอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าให้ทานแล้วไม่มีอานิสงส์ นั่นคือให้สุราเป็นทาน การให้สุราเป็นทานนี้ท่านบอกไม่มีอานิสงส์ แต่ว่าตอนที่ท่านเป็นพระเวสสันดรท่านให้สุราเป็นทานด้วย พระที่นั่งฟังอยู่ท่านก็ดีเหลือเกินท่านขอบคุณท่าน ที่ไม่งั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร ท่านก็ทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าสมัยพระองค์ทรงตรัสว่าการให้ สุราเป็นทานไม่มีอานิสงส์ คือไม่มีอานิสงส์ไปสวรรค์ไปพรหมโลกกับเขาได้ ไม่มีอานิสงส์ให้เกิดความร่ำรวยได้ และไม่มีอานิสงส์ให้ไปนิพพานได้ แต่ทำไมจึงให้ พระพุทธเจ้าบอกว่าสมัยนั้นตถาคตให้เพื่อให้เต็มความประสงค์ของบุคคลผู้รับ หมายความผู้รับขี้เหล้าเมายาเนี่ยต้องการแบบนั้น ให้อย่างอื่นแกไม่ชอบใจแกชอบเมาก็เลยให้แกได้ไม่งั้นคนอื่นได้ไปพวกนี้ไม่ได้ก็เสียกำลังใจ ให้เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของบุคคลผู้รับแต่ไม่ต้องการอานิสงส์ ถ้ามีอาการจิตอย่างนี้แสดงว่าลักษณะ ทานบารมีของเราเต็ม และทานบารมีเนี่ยส่งผลมาก ตั้งเจตนาอธิษฐานยังไงได้ตามนั้น อย่างกับ ท่านสิริมหามายาราชเทวี ก่อนที่ท่านจะมาเกิดตอนหนึ่งท่านเกิดเป็นลูกของกษัตริย์ สองคนด้วยกันกับน้องสาว ท่านพ่อ ให้แก่นจันทร์กับพี่ และให้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองกับน้อง ปรากฏว่าท่านน้องทำเป็นเครื่องประดับอกไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ท่านพี่ ทำกุจุนแก่นจันทร์ให้ละเอียดให้เป็นผงๆเอาไปโปรยปลายในวิหารพระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์อยู่ด้วยจะได้หอมๆการที่ถวายเครื่องประดับอกคือเครื่องเพชรนิลจินดาเครื่องทองพระพุทธเจ้าพระใช้ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงรับเพราะมันเป็นอานิสงส์ อานิสงส์ที่เขาจะพึงได้ต้องรับ เราใช้ไม่ได้เราก็เก็บ เก็บรักษาไว้ หรือถ้ามีใครมาซื้อของราคาเกินกว่านั้นราคาต้องเกินกว่าของจริง เกินกว่าราคาจริงก็ยอมรับ เอาเงินจำนวนนั้นไปช่วยค่าอาหารแก่พระช่วยค่ายาแก่พระ บำรุงสถานที่อยู่ในพระพุทธศาสนา อย่างนี้เราทำได้ พระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้ว พระพุทธเจ้าท่านรับแล้วทำไมเรารับไม่ได้สองพี่น้องอธิษฐานคนละอย่าง น้องสาวถวายเครื่องประดับอก บอกว่าเกิดไปชาติใดชั้นใดขออย่าให้ขาดเครื่องประดับอกคือเครื่องสร้อย สร้อยเพชรสร้อยทองแล้วก็ตามเถอะ แล้วก็หวังพระนิพพาน สำหรับพี่สาวนั้นต้องการเป็นมารดาของเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตการ ต่อมาเกิดอีกชาติหนึ่งท่านไปเป็นเทวดาแล้วลงมา เป็นลูกกษัตริย์อีกเหมือนกันน้องสาวไปนิพพานในสมัยพระพุทธในพระกุกุสันโธ แต่พี่สาวได้เกิดเป็นพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มีนามว่าสิริมหามายาราชเทวี นี่การให้ทานในถ้ามีอธิฐานบารมีเข้าประกอบมันจะสำเร็จสมความปรารถนา อีกคนหนึ่งอย่างนางโคจุตรา นางโคจุตราคนนี้เป็นสาวใช้ของพระมหากษัตริย์เห็นจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไร นางกำนันหรือนางผู้ใหญ่บ้าน หรือว่า ชาววังก็แล้วกันนะ ไม่รู้ตำแหน่งอะไรจะเป็นแหน่งนางกำนันหรือนางผู้ใหญ่บ้านก็ไม่แน่ใจเรียกเอาชาววังก็แล้วกัน วันหนึ่งเธอออกไปนอกวัง เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่รู้ ว่าใครเนี่ยมาซามจริงๆผมขอตำหนิ เอาข้าวต้มร้อนๆไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า พระเจ้าพระเจ้าท่านก็ต้องใช้มือขวาจับบ้างมือซ้ายจับบ้างปากบาตรมันร้อนเดินไป โคจุตราไปเห็นเข้ากราบนมัสการท่าน ถอดกำไลมือสองอันถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าให้รองบาตรแล้วมือจับอีกทีหนึ่ง แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้พรว่า พระพุทธเจ้าก็จะให้พรเธอเธอปรารถนาอย่างนี้ ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอหม่อมฉันเห็นธรรมนั้นโดยเถิดพระเจ้าค่ะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงให้พรว่าเอวังโหตุ ที่แปลง่ายๆเป็นภาษาไทยก็ว่าถ้าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ต่อมาในชาติหลังปรากฏว่าจะลืมว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะท่านเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งนะ คือบรรลุเองตรัสเองไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าสอน เป็นผู้มีบารมีเต็ม ถ้าปัญญาไม่ดีจริงๆเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้มีปัญญาเต็มมาก รองจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีกำลังสูงกว่าอัครสาวก ตอนนี้ท่านก็บอก ต่อมาชาติหลังคุตราเกิดขึ้นมาเป็นคนที่มีความฉลาดมาก มีความสามารถเป็นพิเศษ ฟังพระพุทธทาสเจ้าเทศจบเดียว เธอสามารถนำลีลาที่พระเจ้าเทศมามาเทศให้กับหญิงห้าร้อยฟังมีพระนางสามาวดีเป็นประธาน เทศลีลาคล้ายพระเจ้าก็เป็นปัจจัยให้หญิงทั้งห้าร้อยเป็นพระโสดาบัน นี่อธิษฐานบารมีไม่ใช่ของเล็กเป็นของใหญ่ นี่การให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าจะให้บารมีเต็มจริงๆก็จงอย่าตั้งใจคิดว่าชาติหน้าจงรวย เราก็ควรจะรวยซะตั้งแต่ชาตินี้ถ้าชาตินี้ไม่รวยชาติหน้ามันก็ไม่รวย คำว่ารวยคือคำว่าพอ คือยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ที่เรียกว่าสันโดษ หมายความมีมากก็กินน้อยมีน้อยก็กินน้อยมันก็กินอิ่มเดียว เขามีกางเกงแพรนุ่งเรามีกางเกงผ้าฝ้ายนุ่งเราก็พอใจ เขากินด้วยจานเงินจานทองเรากินด้วยชามไม่มีลายเราก็พอใจ เขามีหมูเห็ดเป็ดไก่กินมีอาหารพิเศษที่เรียกว่า ไม่ควรจะแพงมันก็แพงไอ้กินเอาหน้าเอาตากินอวดนะ เรามีผักบุ้งจิ้มน้ำปลาเราก็พอใจมันก็อิ่มเหมือนกัน อย่างนี้ถือว่าคนรวยรวยในในคำที่เรียกพอถ้ามีอาการพอเมื่อไหร่มันรวยเมื่อนั้น ตัดการโลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น แล้วให้ทานตามปกติชาติหน้ามันจะรวยไปยิ่งกว่านี้ นี่ความรวยนี่มันก็ไม่ใช่รวยแต่เฉพาะทานบารมีอย่างเดียว ความจริงการให้ทานเนี่ย เราจะให้ทานครั้งเดียวหนึ่งในชีวิต หมายว่าทานแต่ละครั้งที่เราให้ ไม่ใช่เราจะมีแต่ทานบารมีอย่างเดียวนะ ยังมีบารมีอีกเยอะที่เข้ามาประกอบกับทานบารมี รวมความเราให้ทานบารมีอย่างเดียว แล้วก็สาก็เป็นปัจจัยเราบำเพ็ญบารมีสิบรายการครบถ้วน ท่านผู้ฟังนั่งจะสงสัย แต่วันนี้ถ้าเราจะพูดกันไปมันก็คงไม่จบ มันต้องไปฟังกันวันหน้า ก็เป็นว่าเรามาสนใจเรื่องการประกอบใจอย่างนี้กันก่อน คือนั่นก็หมายความจิตคิดว่าจะให้ทาน อย่าลืมว่าอารมณ์คิดจะให้ทาน เป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าฌานเนี่ยคืออารมณ์มันชิน ลืมตาขึ้นมาแล้วถ้าว่างจากภารกิจก็คิดจะให้ทาน เห็นคนยากจนเข็ญใจเห็นสัตว์ผู้มีความทุกข์เราก็คิดอยากจะให้ แต่ว่าจะได้ให้หรือไม่ได้ให้มันไม่แน่ ถ้าเรามีทรัพย์สินพอที่จะให้เราก็ให้ ถ้ามีทรัพย์สินไม่ไม่มีทรัพย์สิน เรามีกำลังกายสามารถจะช่วยได้เราก็ช่วยให้ด้วยกำลังกาย ถ้าให้ด้วยกำลังกายก็ไม่เหมาะให้ด้วยกำลังทรัพย์ก็ไม่เหมาะกับกิจนั้นที่เขากำลังขัดสน ถ้าเรามีปัญญาพอจะแนะนำเขาได้เราก็ให้ปัญญาให้การแนะนำ อย่างนี้แหละบรรดาเพื่อนภิกษุทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งฟัง จัดว่าเป็นกำลังใจเต็มเพื่อมีจาคานุติเป็นฌานเห็นไหมล่ะ ฌานประเภทนี้ไม่ต้องนั่งหลับตา หลับตา ไม่จริงอะ แต่ผมไม่ได้ห้ามหลับตานะ ท่านจะไปนั่งนึกในการหลับตาทำจิตสงบอันนั้นดี แต่เวลาที่ไม่หลับตาให้จิตเป็นคิดอยู่ด้วยอย่างนี้จึงเป็นฌาน ฌานคืออารมณ์คิดจนชินฮะ แล้วก็การที่จะมี อารมณ์ที่คิดจนชินได้มันมาจากอะไร มันจะต้องไม่มีนิวรณ์เข้ามาขัดขัดขวางเข้ามากวนใจในเวลานั้น อารมณ์นี้ก็มีความสุขถ้านิวรณ์ไม่เข้ามากวนใจ นักเป็นว่าถ้าอารมณ์ของเรามีอยู่คิดจะให้อยู่อย่างเดียว ไม่อยากจะคดไม่อยากจะโกงไม่อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม แล้วโอกาสมีเราก็ให้ ก่อนที่จะให้นึกว่าจะให้อยู่แล้วขณะให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจ เมื่อให้แล้วก็มีปีติคือความปลื้มใจมีความอิ่มใจว่าโลภะความโลภเราตัดแล้วหนอ นี่แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัทกำลังนั่งฟัง เท่านี้ทานบารมีของเราเต็ม เราภูมิใจได้ว่าก้าวหนึ่งที่เราจะถึงนิพพาน เมื่อทานเต็ม โลภะมันก็มาไม่ได้มันเป็นศัตรูกัน กำลังใจคานเต็มมีจาคานุติเป็นฌานยืนลงอยู่ โลภะความโลภมันก็กระโดดหนีไป ก้าวหนึ่งที่ถึงนิพพานเราทำได้อรบรรดาทุกท่านที่รับฟัง เวลาหมดเสียแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและบรรดาญาโยมทุกคนที่นั่งฟังสวัสดี